วาฬลึกลับกลับมาเปิด long Doge อีกครั้งหลังจากที่รอบที่แล้วเพิ่งฟาดกำไรไป หกสิบ ล้านบาท รอบนี้เขาใส่หนักถึง เจ็ดร้อย ล้านบาท เขาเห็นอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้หรือเปล่ามาวิเคราะห์กันครับ ทาง Look On Chain รายงานว่ามีวาฬรายหนึ่งที่ได้เปิด long Doge และทำกำไรไปถึง หกสิบ ล้านบาท ล่าสุดเขากลับมาเปิด long Doge อีกครั้งด้วยมูลค่าตำแหน่งสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านบาท แต่เมื่อผมเข้าไปเช็คล่าสุดในวันนี้นะครับ ผมพบว่าเขาได้ปิด position ทำกำไรไปแล้วนะครับ พฤติกรรมแบบนี้นะครับอาจจะบ่งบอกได้ว่าเขาเป็นเทรดเดอร์ระยะสั้นหรือ day trader เท่านั้นนะครับ ดังนั้นข่าวนี้อาจจะไม่มีนัยยะสำคัญอะไรมาก คนใกล้ชิดของ Elon Musk หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Doge Designer ได้โพสต์ภาพของ Elon อีกครั้ง และที่น่าสนใจก็คือในแว่นของ Elon Musk นะครับมีการสะท้อนภาพของ Doge แบบนี้หรือว่า Elon Musk กำลังจะกลับมาปั่น Doge อีกรอบ และนอกจากนี้นะครับทาง Doge Designer ยังโพสต์รูปภาพของ Doge ที่สื่อไปถึง Doge ว่าอาจจะไปถึง ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เฮ้ย Doge เหรียญมันเฟ้อขึ้นทุกปีแล้วมันจะขึ้นได้ยังไง แต่ผมมีข้อมูลตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งอาจช่วยให้เพื่อนๆมองภาพรวมได้ชัดขึ้น และใช้ในการตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ ง่ายๆเลยครับ ผมจะถาม ChatGPT ว่าระหว่างอัตราการเฟ้อของ Doge กับอัตราการเฟ้อของเงินสดทั้งโลกอันไหนมากกว่ากัน เราก็รอ ChatGPT มันพิมพ์สักครู่นะครับ ChatGPT ก็ตอบมาแล้วนะครับว่า Dogecoin นั้นมีอัตราการเฟ้อน้อยกว่าเงินสดทั้งโลก ฉะนั้นถ้า Dogecoin ยังมีอัตราการเฟ้อน้อยกว่าของเงินสดนะครับ Dogecoin ก็ยังคงมีโอกาสขึ้นอยู่ และสิ่งที่สำคัญนะครับ Dogecoin นั้นมีความ Decentralized ไม่ต่างจาก Bitcoin นอกจากนี้นะครับ Dogecoin ก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่กำลังจะได้อนุมัติเป็น อี ที เอฟ ดังนั้นกำลังมีเงินมหาศาลที่กำลังรอไหลเข้าอยู่ แถม Doge ยังเป็นเหรียญมีมตัวแรกบนโลกคริปโตและทุกคนก็รู้จัก แถมยังคงเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญมีมทั้งหมด นักวิเคราะห์ชี้ว่า Spot อี ที เอฟ ของ Doge เนี่ยอาจจะผ่านเร็วกว่าที่ทุกคนคิด มาดูฝั่งเทคนิคกราฟกันบ้างนะครับ กราฟนี้เป็นกราฟ Doge time frame หนึ่งเดือน เราดูกันในภาพใหญ่ก็ต้องมอง time frame ใหญ่เนาะ ชุดตรงนี้นะครับเป็นชุดวิ่งขึ้นของ Altcoin Season ปี สองพันยี่สิบ และตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่เป็น All Time High เราดูกันที่ราคาปิดของแท่งเทียนนะครับ ชุดวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับเป็นชุดวิ่งขึ้นปีที่แล้ว ที่ก่อให้เกิดการทำลายโครงสร้าง แล้วก็มีแรงเทขายลงมา แต่แรงเทขายตรงนี้นะครับไม่ก่อให้เกิด New Low หมายความว่าแนวต้านตรงนี้นะครับไม่มีแรงเทขายจริงที่ก่อให้เกิดเทรนขาลงได้ ใน Elliott Wave นะครับเราจะมองตรงนี้ว่าเป็น wave หนึ่งเป็น wave เปิดงาน และ wave หนึ่งเนี่ยมันเป็น wave ที่ยังไม่ไปจริงนะครับ ทีนี้เราลองมองลงไปดูใน Time Frame Weekly นะครับว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ใน Weekly เนี่ยจะเห็นว่ามันเกิดการพักตัวลงมานะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มเกิดการกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ มีการยืนยันของการปิดแท่งเทียน Time Frame Weekly แล้ว ถ้ามันสามารถทำลายแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ มันจะยืนยันว่าเรากำลังอยู่ใน wave สามจริง ทีนี้เราลองไปวัดเป้าดูนะครับว่ามันจะไปถึงไหน ผมใช้ Fibo นะครับในการวัด เป้านะครับมันอาจจะไปได้ถึง ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่อัลกอริทึมจะได้แชร์คลิปนี้ไปให้หลายๆคนเห็นนะครับ